ากในกำปั้นเรานะคะ เราดินเราได้เท่านี้ค่ะทุกคนก็ภูมิใจมากเลยอะ นะคะ เพราะว่ามันใหญ่มากเหมือนมะละกอเหมือนเดี๋ยวเรามาเทสความกรอบว่ามันจะกรอบขนาดไหน เหมือนเรากินมะละกอ นะคะ ใช่
ทำใส่ถุงมือแล้วนะคะเป็นแปลงผักค่ะทุกคนแล้ว ตรงนี้นะ ลอตตี้ฮึบ ลอตตี้ฮึบยะ ขอมือหน่อยด้านนี้
Auf nach Rasto.
ค่ะทุกคนค่ะ ทักทายทุกคนจากประเทศ Serbia ค่ะ วันนี้นะคะ ก็อากาศจริงๆอ่ะเริ่มเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าพอมีแดดมันก็อุ่น แต่ว่าทำไมอุ้มถึงห่อตัวเองซะเป็นไส้กรอกเอ่อเยอรมันซะขนาดนี้ก็เพราะว่า เราไม่อยากจะเป็นไข้นะคะ เพราะปีนี้อุ้มเป็นรอบที่สองแล้วค่ะทุกคนแล้วกลัวว่าถ้ารอบที่สามเป็นเนี่ยก็คือจะแบบน็อกนะคะ <laughs> ก็เลยต้องห่อหุ้มเยอะสักขนาดนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวสายๆหน่อยก็ถอดเสื้อตัวใหญ่ออกนะคะนี่ภารกิจของพวกเราจะมีอะไร วันนี้อุ้มอยากนำเสนอมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ อุ้มจะพาทุกคนนะคะมารับชมการแสดงสดนะคะของเด็กๆว่าหลายเดือนผ่านไปนี้เห็นไหมคะ <laughs> อุ้มซื้อขนมไว้ แต่ว่าหลายเดือนผ่านไปเด็กๆมีพัฒนาการทางด้านการแสดงอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ได้จะพาลูกไปออกงานวัดนะคะ แต่ว่า วิวัฒนาการที่ดีนะคะ ของลูกๆก็ควรจะมีนิดนึงโดยการ อุ้มใช้ขนมยี่ห้อนี้นะคะ ในการหลอกล่อเด็กๆ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้ค่าขนมเด็ก ๆ อย่างไรเลย สักบาทสองบาทก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่า ยี่ห้อนี้นะคะอุ้มจะเอามาหลอกล่อเด็ก ๆ ค่ะโอเคนะคะอืมนี่ โอเค มาลูก การแสดงของเราวันนี้โคล่ามาใจดีกับลอตเตอรี่นะคะ มีใจด้า โอเค sit ลอตตี้ sit sit ลอตตี้ ลอตตี้เป็นหมาที่ฝึกยากมากลอตตี้ sit บรา ลอตตี้ฮึบลอตตี้ฮึบฮึบ ลอตตี้ฮึบ Jawohl เอ๊ะลอตตี้ฮึบ ja ja โคล่า กินอาหาร ขอมือหน่อย ด้านนี้ ด้านนี้ลูก มือ ด้านนี้หน่อย โคล่า <laughs> โคล่าฮึบ ฮึบ โคล่าฮึบ มานี่ โคล่ายืนสองขา ลอตตี้ โคลา sit sit hey sit น่า ลอตตี้ฮึบ ลอตตี้ฮึบ Nein โคลา sit ตะกระมากเลยโคล่านะมึงอ่ะอ้วนจนไม่รู้จะอ้วนยังไงแล้ว อย่าบราบลอตตี้บราบ โคลาฮึบ อย่าบราบทาดาจบแล้วค่ะตบมือ เป็นยังไงคะการแสดงของลูกๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็กิจกรรมของพวกเราไม่ได้มีอะไรเยอะนะ อุ้มจะพาทุกคนไปปลูกหอมนะคะ เพราะว่าอุ้มซื้อมาเยอะเหลือเกินนะคะ ถ้าเก็บไว้นานอุ้มกลัวเขาจะขึ้นราแล้วก็เสียเนาะ แล้วก็อ่ะ เสร็จ แล้วก็นะคะ อุ้มจะพาทุกคนไปเก็บเอ่อในสวนนะคะ มันมีลูกโคราบี้อยู่ค่ะ ทุกคนวันนี้เราจะตำส้มตำนะคะสวกินไหมโคราบี้ตำส้มตำแกไม่กินนะคะ ถ้าเป็นตำไทยอะถ้าเป็นมะละกอตำไทยแกกินนะคะ ก็คือกินแค่ช้อนสองช้อนอย่างเงี้ยนะคะคำสองคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโคราบี้นะคะ หรือเป็นกะหล่ำปมอะแกบอกว่ามันกลิ่นมันแรงมากเลยเธอฉันไม่กินนะคะ ดังนั้นก็วันนี้คงได้กิน <laughs> ได้กินตำส้มตำหัวกะหล่ำปมคนเดียวค่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคนดีค่ะของดีมีน้อยไม่ต้องแบ่งคนอื่น โอเคค่ะ ไปค่ะลูกไป นะคะปลูกหอมกัน เก็บไว้นี่แหละ อย่ามาขโมยนะ อืมมาอีกรอบหนึ่งมานี่ sit ลอตตี้ฮึบ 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 โคลา sit ตะกระมากเลยนะเอง sit เซแปน กลับเลย ไม่ได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเลย ไม่ได้มีพัฒนาการที่ดี ลอตตี้ โคลา sit เซแปน บราบราบ ลอตตี้ฮับ ลอตตี้ ลอตตี้กินไหมฮัน ฮับ Jawohl ลอตตี้ฮับฮับ Jawohl ไปค่ะหมดแล้ว Nema više Nema više Nema više โอ้ยเราไปเข้าสวนกัน เราไปเข้าสวนกันหมาอ้วนหมาอ้วนไปค่ะ เราไปเข้าสวนกันค่ะมาค่ะ เออลอตี ปลูกไม่ต้องใส่หรอกถุงมือนะคะ หน้าหนาวแล้วแต่งตัวก็จะเกะกะสายตาท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ แต่ เราต้องใส่ค่ะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้ค่ะ ร่างกายของเรามันปรับตัวยังไม่ทันนะคะ อุ้มจะไม่ได้เน้นความสวยงามเลยนะคะ ตรงกระจุกตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกว้างไปเลยนะคะ มันไม่ได้มี เอ่อ เป็นร่องเป็นแปลงผักค่ะทุกคนแล้ว ตรงนี้นะคะ อุ้มก็จะปล่อยให้เขาขึ้นแล้วก็จะไม่ไม่ถอนไม่อะไรเลยนะคะ จะตัดกินใบอย่างเดียวค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงพ่อค้าเขารับซื้อขยะไหมคะ นั่นเลยค่ะ เขาประกาศว่าฉันรับซื้อขยะรับซื้อเศษเหล็กนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์วันทิ้งขยะเนาะ แล้วพวกคนที่นะคะ พ่อค้าที่เขาแบบรับซื้อขยะเขาก็จะวันนี้นะคะ เดินหาลูกค้าค่ะ ไม่เดินไม่เดินค่ะ ขับรถ ซื้อมาเยอะเกิน นี่ค่ะ มันแบบ มันเกะกะ แล้วอุ้มเสียบแบบไม่มีความเป็นระเบียบเลย <laughs> อันนี้เอาหัวลง ไม่เป็นระเบียบค่ะ เพราะว่าอุ้มจะให้เขาเป็นพุ่มๆไปเลยนะคะ แล้วก็อยู่ไปเลยค่ะ ไม่ถอนไม่อะไรนะคะ ก็เลยไม่ได้เน้นความเป็นระเบียบค่ะโอ้ยใหญ่มาก ในกำปั้นเรานะคะ ว้าวนี่โอ้ยยังอ่อนอยู่ เฮ้ย ทุกคนคะ กะหล่ำปมจากสวนของเรานะคะ เป็นการปลูกกะหล่ำปมปีนี้นะคะ เป็นไม่ใช่ปีนี้สิ อ่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ แล้วก็อุ้มปลูกแค่ครั้งเดียวนะคะ จริงๆมันจะต้องใหญ่กว่านี้ลูกหนึ่งอ่ะ มันประมาณเป็นกิโลสองกิโลเลยนะคะ คือเป็นพันยักษ์ แต่บ้านเราดินเราได้เท่านี้ค่ะ ทุกคนก็ใหญ่เกือบเท่าหน้าคนปลูกเด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะคะ ปีที่แล้วอุ้มปลูกขึ้นแค่นี้เองค่ะ แล้วก็แข็ง ปีนี้นะคะ กรอบ พอดูจากตรงนี้แล้วนะคะ ว่ายังกรอบนะคะ สุดยอดน่ะ ดีใจ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตำบักหงกันค่ะ กะหล่ำปมค่ะ เออ ภูมิใจมากเลยอะ พันธุ์ที่คุณลุงให้เมื่อตอนหน้าร้อนนะคะ ไม่นึกว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะเนี่ย ภูมิใจ ไปกินแล้วตำบักหุ่งวันนี้ กลบนิดนึงนะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะ อุ้มปล่อยให้เขาขึ้นเอง ตามธรรมชาติเลยค่ะ ไปไหนมาหรอกหืมแม็กกี้ไปไหนมา ไปบ้านลุงกับป้ามาใช่ไหม ไปจอบนก อุ้มไม่รดน้ำนะคะ อุ้มก็จะปล่อยให้เขาขึ้นตามธรรมชาติเลยค่ะ ถ้า เอ่อ ต้นหอมนะคะ หรือไอ้เม็ดหอมลูกหอมนะคะ <laughs> อุ้มเรียกไม่ถูก ถ้าเขาโผล่มานะคะ ราก ถ้าเขามันลึกไม่พอนะ เวลาเขา ทิ่มรากลงดินนะคะ เขาก็จะดีดขึ้นมาจาก เอ่อ พ้นดินนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เอามือกดลงไปอีกค่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ พวกหอมกระเทียมเขาแบบทนทาน งานสร้างมากๆนะคะ ปลูกไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ขึ้นค่ะ เดี๋ยวอุ้มพาทุกคนมาลุ้นนะ ว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผลจะสวยขนาดไหนนะคะ ผลปลูกไม่ต้องซีเรียสนะคะ หอมกับกระเทียม ปลูกยังไงทิ้งๆขว้างๆ เขาจะขึ้นเองแบบสวยค่ะทุกคน เขา เอ่อ มีความเป็น talent ในการใช้ชีวิตรอดนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ สำหรับหอมกระเทียม พวกหอมหัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วอุ้มก็ไม่รดน้ำใดๆนะคะ อุ้มก็ปล่อยเขาขึ้นตามธรรมชาติเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝน อืม ตกบ่อยอยู่ แล้วดินมันก็มีความชื้นสูงนะคะ ประมาณสิบวันแค่นั้นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มพาทุกคนมาอัปเดตบ่อยๆเนาะ ว่าทำแปลงอย่างเงี้ยไม่น่าจะปลูกอะไรรอดนะคะ แต่หอมกระเทียม รอดค่ะทุกคน ไม่ต้องดูแลเลยนะคะ ไม่ได้ล้างมือนะคะ กินกับส้มตำนะคะ ไม่ต้องลวกนะคะ อุ้มกินไม่ได้ลวกนะ อุ้มกินสดเลยค่ะ ดอกไม่สวยนะคะ แต่ก็พอได้กินอยู่ ยิ้วเดียว เดี๋ยวก็เอาค่ะ อ่ะ ตำส้มตำ ยอดถั่วลันเตากินตำส้มตำอร่อยมากค่ะ ทุกคนจะมีความคล้ายกระถินนะคะ
Wenn Sie es nehmen, da hat sie mir schon gesagt, dass sie die Helle haben will. Ob sie nicht Zusagen mache ich da gar nichts. Ich mache nur eine Zustimmung. Aber da muss der Maler fertig sein.
อือฮึ
Fertig ist dann noch Elektriker, weil das ist auch schon bezahlt. Die müssen kommen und dann alles einbauen. Können sie einbauen.
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้
ทุกคนดูนะคะ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยนะว่านี่มันคือกะหล่ำปมที่เราปลูกเองนะคะ คือมันกรอบมากๆจริงๆแล้วข้างในก็ไม่เป็นโพรงด้วยนะคะ ไม่เป็นพูดง่ายๆก็คือมันยังไม่แก่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากะหล่ำปมบางทีถ้าเราซื้อมานะคะ ถ้าเขาแก่มากมันก็จะแข็งโป๊กเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนเรากินเยื่อไผ่อย่างนั้นเลยนะคะ
ลีโอกินแตงกวา ลีโอกินแตงกวานะคะ นะคะทุกคน ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นหัวกะหล่ำปมนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มาก เหมือนมะละกอ เหมือนมะม่วงเนาะ เดี๋ยวเรามาเทสความกรอบว่ามันจะกรอบขนาดไหน หวาน เหมือนเรากินมะละกอ กลิ่นก็ตุตุเหมือนมะละกอค่ะทุกคน หวาน พันธุ์นี้หวานมาก อืม อืม หวานเหมือนเรากินมะละกอกรอบกรุบกริบกรุบกริบ ลีโอ ไอโอ นั่งคุกเข่าแล้วค่ะ <laughs> ชิมอีกหัวกะหล่ำปมจากสวนของเราค่ะทุกคนกรอบมาก
เราจะเจียวไข่กันนะคะ อุ้มใส่หมูแฮมไปนิดนึง มีหอม แล้วก็มีผักที่เราอยากกินนะคะ ทุกคนใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เติมด้วยเครื่องปรุงเนาะ แล้วอุ้มจะใส่น้ำมะนาวไปด้วยนะคะ นิดนึงค่ะทุกคน เป็นสูตรนะคะ ไข่เจียวหน้ารามก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> เห็นแล้วนะคะ ก็คิดถึงไงก็เลยเออป้าวันนี้อยากกินข้าวไข่เจียวหน้ารามนะคะ
Häng Wäsche auf, mach das.
เลโอ
กับข้าวของพวกเราวันนี้ก็มีเมนูง่ายๆเท่านี้จ้ะทุกคนค่ะ ก็ไข่เจียวนะคะ ส่วนของสวก็เป็นไข่คนจ้า ของอุ้มก็จะมีแกงนะคะ แกงเลียงค่ะทุกคน แกงเปรอะนะคะ ที่มันค้างอยู่ในตู้เย็นนะคะ อุ้มก็เอามาอุ่น
Ein bisschen mehr kann man schon braten.
แล้วก็กินแบบอยู่ง่ายๆนะคะ สวกินไหม สวไม่กินเลยนะคะ
Guten Appetit.
เพราะว่ามันมีปลาร้าค่ะทุกคน อุ้ม ก็
Kommen noch deine Freundinnen, oder?
ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามี ไก่ย่าง
Zum Essen.
หมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวแกกินนะคะ แต่วันนี้อุ้มก็ทำแบบง่ายๆนะคะ เป็นบางวันที่แบบอยากทำอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ใช่อาหารฝรั่งแบบวุ่นวายวุ่นวายเนาะ ก็มีเท่านี้เลยค่ะ มานะคะทุกคน มากินข้าวด้วยกัน มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อุ้มหวังว่าทุกคนนะคะ เอฟ ซี ของบ้านชนบทในเซอร์เบียนะคะ จะมีความสุขในการได้รับชมคลิปของพวกเราไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย